ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ผียังไร้คาวานี่ขาหนีบเดี้ยงเยือนหมีเหมือนเดิม โดยทางเอสันคาวานี่กองหน้าตัวเก่าของทางแมนยูจะยังไม่ได้อยู่ในทีมของทางรัฐรังนิกในเกมที่แชมเปี้ยนลีกกับทางแอตเลติโกมาดริดในคืนวันพุธนี้ซึ่งถือเป็นการเล่นรอบน็อกเอาท์ถ้วยนี้เป็นครั้งแรกของทีมในรอบสามปีโดยเกมนัดแรกระหว่างทั้งสองทีมนะฮะจะเล่นกันที่วันตาเมโทรโพลิตาโน โดยทั้งคู่นั้นต้องเผชิญหน้ากับความยากลำบากในฤดูกาลนี้ซึ่งทีมของจิโก้ซิเมโอเน่ก็แทบจะหมดลุ้นป้องกันแชมป์ลาลิก้าไปแล้ว สำหรับเกมวันพุธนี้นะฮะผีแดงจะไม่สามารถใช้ประสบการณ์จากทางคาวานี่ได้เลยโดยกองหน้าชาวอุรุกวัยวัย สามสิบห้า ปีไม่ได้เล่นมาสี่นัดติดต่อกันแล้ว โดยเขาได้บอกว่าไม่นะเอ็ดดี้ไม่สามารถเดินทางไปกับทีมได้รังนิกที่กล่าวเขาไม่ได้ซ้อมและก็ไม่ได้ซ้อมในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาดังนั้นเขาจะไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมเขามีปัญหาที่โคนขาหนีบและตราบใดที่เขารู้สึกว่าไม่สามารถวิ่งได้เต็มที่มันก็ไม่สมเหตุสมผลที่จะส่งเขาลงเล่นและให้เขาอยู่ในทีมผมคิดว่าเขามีประสบการณ์มากพอก็จะรู้ด้วยว่าเขาพร้อมหรือไม่ในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้รังนิกแจ้งมานะฮะว่าเอสันคาวานี่นั้นไม่มีชื่อในครั้งนี้อย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลือกันสนั่นเลยโรนัลโดเลือกทีมใหม่แล้วเตรียมจะร่วมงานสองสตาร์ดังในครั้งนี้ โดยทางคริสเตียโนโรนัลโดดาวยิงของทางแมนยูตกเป็นข่าวเลือกทีมใหม่ในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยเตรียมร่วมงานกับสองนักเตะชื่อดังในครั้งนี้ โดยทางโอเคเดียเรโอนะฮะสื่อในประเทศสเปนรายงานมาว่าคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสของทางปีศาจแดงแมนยูต้อนรับปากเปล่าที่จะย้ายไปร่วมทีมปารีสแซงต์แชร์แมงสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วโดยก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวมาว่าโรนัลโดวัยสิบปีรายนี้พร้อมที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหลังจบฤดูกาลนี้หากต้นสังกัดไม่สามารถคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จและก็มีการรายงานตามมาอีกว่าแมนยูนั้นก็ไม่คิดจะขวางเช่นเดียวกันหากโรนัลโดขอย้ายจริงๆทั้งนี้การรายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดุเนี่ยบอกว่าดูเหมือนว่าการย้ายทีมของโรนัลโดไปสู่ทางปารีสแซงต์แชร์แมงนั้นจะเริ่มมีการวางแผนล่วงหน้ากันแล้วโดยระบุว่าซีดินซีดานที่เตรียมจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเปแอสเชมีโปรเจกต์ที่จะคว้าโรนัลโดคนนี้มาร่วมทัพและคริสเตียโนโรนัลโดก็ตอบตกลงไปแล้วและซีดานเองก็ยังได้รับการยืนยันด้วยว่าลิโอเนลเมสซี่และเนย์ม่าร์จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้ากันอีกด้วย นะแต่ผมเป็นได้ว่างานนี้เจตโดจะย้ายจริงๆหรือเนี่ยงานนี้ต้องรอลุ้นติดตามกันต่อไปครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ตราหมีโดนอย่างแน่นอนบรูโน่โวแมนยูกำลังคึกพร้อมบุกโค่นแอตเลติโกมาดริดให้จงได้ โดยงานนี้ทางแอตเลติโกมาดริดมีหนาวนะฮะเมื่อทางบรูโน่เฟอร์นันเดสจอมทัพแมนยูของเรานั้นลั่นว่าปีศาจแดงกำลังในช่วงมั่นใจสุดขีดก่อนจะบุกไปเยือนตราหมีค่ำคืนวันนี้แต่ชี้เป็นเกมที่ยากอย่างแน่นอนนะ โดยทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางตัวรุกคนเก่งของแมนยูเชื่อมาว่าทีมของตนนั้นกำลังในช่วงมั่นใจสุดขีดนะฮะและก็มีดีพอที่จะบุกไปเอาชนะแอตเลติโกมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายนัดแรกในวันพุธที่ถึงนี้ โดยปีศาจแดงนั้นกำลังฟอร์มดีหลังเก็บชัยชนะในลีกเหนือไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปสองต่อศูนย์และก็บรีดยูไนเต็ดไปสี่ต่อสองมาติดๆกันทำให้ตอนนี้ทีมขึ้นมารั้งอันดับที่สี่ทิ้งห่างเวสต์แฮมทีมอันดับที่ห้าเป็นสี่แต้มซึ่งทางเฟอร์นันเดสมองว่าเกมนี้แมนยูนั้นสามารถหวังถึงชัยชนะได้เลย ผมคิดว่าทีมของเรานั้นกำลังเล่นได้ดีเลยนะแม้ในเกมที่เราไม่ชนะเราก็ยังเล่นได้ดีชัยชนะมันทำให้คุณนั้นมีความมั่นใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นและก็ถือเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมากในการเล่นในเกมนี้เพราะมันเป็นเกมที่ยากเลยนะการที่คุณมีความมั่นใจมันทำให้คุณยิ่งมีการเตรียมความพร้อมและมีการโฟกัสมากขึ้นกว่าเดิมถ้าเราสามารถเล่นได้ตามแผนตั้งแต่นาทีแรกนะฮะผมเชื่อได้เลยว่าเรานั้นสามารถเก็บชัยชนะได้จอมทัพทีมชาติโปรตุเกสรายนี้ได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ สำหรับทางฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าจะมีช่วงฟอร์มตกนะฮะแต่เฟอร์นันเดสก็ยังมีสถิติยอดเยี่ยมโดยกดไปแล้วถึงเก้าประตูกับอีกสิบสามแอสซิสต์จากการลงเล่นให้กับทางแมนยูรวมทุกรายการสามสิบสามนัดในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วิกฤตรัสเซียยูเครนทำป่วนซะแล้วแมนยูวุ่นต้องเปลี่ยนไฟบินบุกฟัดแอตเลติโกมาดริดในค่ำคืนวันพรุ่งนี้ โดยแมนยูทีมดังของเมืองผู้ดีหัวหมุนไปกับสถานการณ์ตึงเครียดนะฮะระหว่างรัสเซียกับทางยูเครนเมื่อเปลี่ยนไฟบินเดินทางไปที่มาดริดทำศึกแชมเปี้ยนลีกกับทางแอตเลติโกมาดริดในคืนวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์แบบกระทันหันเนื่องจากสายการบินแอโรฟ็อกตัดสินใจยกเลิกการเหินฟ้านาทีสุดท้ายซึ่งการรายงานข่าวแจ้งมาว่าผีแดงมีกำหนดออกเดินทางในเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นของวันอังคารที่ผ่านมาโดยสายการบินแอโรฟ็อกตามปกติเนื่องจากนกเหล็กสัญชาติหมีขาวเนี่ยเป็นสปอนเซอร์ของสโมสรซึ่งเป็นถือว่าเป็นพาหนะของทีมนะฮะในยามที่พวกเขาต้องเดินทางไปฟาดแข้งในต่างแดน อย่างไรก็ตามพลพรรคอสูรแดงเดินทางไปถึงท่าอากาศยานเป็นที่เรียบร้อยแล้วกลายเป็นว่าแอโรฟ็อกเนี่ยตัดสินใจยกเลิกเที่ยวบินนาทีสุดท้ายโดยแมนยูให้ความเห็นชอบด้วยเรื่องว่าเนื่องจากหวาดหวั่นถึงสถานการณ์ล่าสุดระหว่างรัสเซียและกับยูเครนด้วยเหตุนี้ทีมของกุนซือบราฟลังนิก จึงต้องเปลี่ยนไปใช้บริการของไททันแอร์เวย์เครื่องบินเช่าเหมาลำสัญชาติยูเครนและก็มีกำหนดร่อนลงถึงเมืองมาดริดในคืนวันเดียวกัน ดีแล้วที่ไม่ได้ไปไฟนั้นเพื่อความปลอดภัยของลูกทีมถือว่าตัดสินใจถูกต้องแล้วครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แอตเลติโกมาดริดทีมขนมกรุบกรอบของโรนัลโด โดยแม้ว่าแมนยูกับทางแอตเลติโกมาดริดจะไม่ได้เจอกันในเกมอย่างเป็นทางการมาสักพักหนึ่งแล้วและผู้เล่นของแต่ละฝั่งก็จะเปลี่ยนไปมากตั้งแต่เจอหน้ากันหนล่าสุดเมื่อสามทศวรรษที่แล้วแต่นอกจากทางดาบิด เด เคอาที่เป็นผู้เล่นคนเก่าของพวกเขาคงไม่มีแฟนๆตราหมีคนไหนลืมคริสเตียโน โรนัลโดลงอย่างแน่นอน โดย ยี่สิบห้า ประตูที่เขายิงใส่แอตมาดริดเนี่ยเป็นรองเพียงแค่เซบีย่าที่ ยี่สิบเจ็ด ประตูทีมเดียวเท่านั้นแต่เมื่อรวมกับอีก เก้า แอสซิสต์ที่แข้งชาวโปรตุเกสทำได้จึงทำให้แอตเลติโกมาดริดนั้นกลายเป็นทีมที่โรนัลโดมีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของตนเองไปโดยปริยายโดยทั้งหมดทั้งมวลนั้นกับจำนวน สามสิบสี่ ประตูมาจากการลงเล่นเพียงแค่ สามสิบห้า นัดเท่านั้นทั้งในสีเสื้อมาดริดและก็จูเวนตุสในครั้งนี้ โดยหนึ่งในเกมที่ฝากความช้ำใจให้กับทางแอตเลติโกมาดริดนะฮะคงจะหนีไม่พ้นรอบชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปี สองพันสิบสี่ หลังจากที่ทางเซร์คิโอ รามอสโขกไล่เจ้าช่วงทดเจ็บได้สำเร็จจนต้องลากยาวไปถึงช่วงต่อเวลาพิเศษโดยแกเรตเบลและก็มาเซโรนั้นก็เป็นคนยิงคนละหนึ่งเม็ดก่อนที่ทางโรนัลโดจะปิดกล่องด้วยลูกโทษที่ตามมาด้วยท่าดีใจขโมยซีนถอดเสื้อเบ่งกล้ามอวดกล้องเสียเลยซึ่งเมื่อครั้งเขาย้ายไปที่จูเวนตุสแฟนๆตราหมีคงโล่งใจไม่ใช่เบาเพียงเพื่อที่จะมาพบกับทีมรักของตนเองจับฉลากมาชนทีมของโรนัลโดในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของฟุตบอลยุโรปในปี สองพันสิบเก้า และแม้ว่าทีมจากทางสเปนนั้นจะเป็นฝ่ายกุมชัยความได้เปรียบในเลกแรกไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ แต่ทางโรนัลโดนั้นก็ยังตามมาหลอกหลอนด้วยการเหมาคนเดียว สาม ประตูในชัยชนะ สามต่อศูนย์ ที่ตูรินโดยเขาเนี่ยเป็นคนทำแฮตทริกที่ สี่ ของเขากับทางแอตเลติโกมาดริดเลยนะ ซึ่งที่เหลือก็ได้ดูกันว่าโรนัลโดเนี่ยฟอร์มแกว่งๆไปในระยะหลังมานะฮะจะสามารถคืนฟอร์มเมื่อเจอกับทีมที่เปรียบเสมือนเป็นอาหารอโนชาของเขาได้หรือไม่ในครั้งนี้ ก็อย่าลืมไปเชียร์พวกเขากันได้ครับในค่ำคืนวันพรุ่งนี้แมนยูปะทะกับทางแอตเลติโกมาดริดเวลาตีสองนาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาอย่าพลาดเด็ดขาด และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ